สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการ TK Teen Teens TV by Teen ค่ะ เวทีแห่งการแสดงออกความคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะ พร้อมกับเรื่องราวสนุกๆ ที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมแบบไม่ไร้สาระค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรมาฝากกันบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปรู้จักและพูดคุยกับคณะละครใบ้ที่มีคนรู้จักมากที่สุด คณะเบบี้มาม ช่วง Teen Style ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยในหลากหลายแง่มุม ผ่านเรื่องราวของการกิน กับนิทรรศการ กินไปเรื่อยเจาะวิถีอร่อยริมทางที่ TCDC และในช่วง TK Teen แนะแนวและแนะนำเคล็ดลับดีๆ เพื่อการเตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงานกับกิจกรรม Job Market
ในช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะ น้ำนุ่นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่ๆ กลุ่มละครใบ้ที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยของเรา และหลายๆ คนเนี่ยน่าจะเคยติดตามผลงานของเขามาบ้างแล้ว กับกลุ่มละครใบ้ที่มีชื่อว่า Baby Mom ค่ะ
Teen Talent.
มาถึงช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากพี่ๆ กลุ่มละครใบ้ที่มีชื่อเสียงมากในประเทศไทยของเรานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ๆ กลุ่มละครใบ้จากทีม Baby Mom เย้
มาแล้วค่ะ โอ้โห อยู่นี่ค่ะพี่ไปไหนคะไม่คุยกับนุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอ้าว ไปกัน
สวัสดีค่ะ อ๋อ คิดว่าจะไม่คุยกับเรา คิดว่าจะไม่หยุดแล้วนะคะ เอ้าเห็นบอกว่ามากัน3คนไม่ใช่เหรอคะทำไมมีแค่2อ๋อ อ๋ออ๋อย่า
โอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้อะไรอ๋อเชือกค่ะคุณผู้ชม โอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อเล่นตัวจังเลย สวัสดีนะคะ สรุปพี่ๆจะคุยกับหนูไหมคะ โอเค ก่อตั้งมาประมาณกี่ปีแล้วคะสำหรับ Baby Mom
ถ้าเป็น Baby Mom จริงๆประมาณ 6 ปีครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเป็นนักเรียนละครใบ้ กับกลุ่มคนหน้าขาวนะครับก็ทำงานประมาณ2-3
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แล้วเราก็มาค้นหาว่าเราควรจะทำงานในรูปแบบของตัวเองนะครับ ก็เลย
อืม
คิดกันแล้วก็คุยกัน แล้วก็ทำงานกันก็เลยเป็น
ค่ะ
Baby Mom
ค่ะ แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า
ใช่ครับ
Baby Mom คะทำไมไม่ใช้แบบละครใบ้
มีนามบัตรไหมครับ
โอเคงั้นหนูเปลี่ยนให้เลยนะคะล้อเล่น
ขอบคุณมากครับ
ทำไมเป็น Baby Mom
สำหรับที่ต้องเป็นเบบี้มามเนี่ยเนื่องจาก
ค่ะ
ครับสาเหตุเพราะว่า
ฮะ
<laughs> ตกลงกันก่อนไหมคะ
จริงๆแล้ว Baby Mime มันเป็นคำสองคำที่เราเอามาผนวกกันนะครับมาสมาร์ทกันนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ สมาร์ทชนส่วนทิ้ง
ใช่
รู้อายุอะไรนะ
เชื่อม
คำว่า baby กับ
สมาร์ท
mime ครับ
อืม
mime ตัวนี้ MIME mime มันแปลว่าละครใบ้อยู่แล้ว
ละครใบ้
baby นี่ก็แปลว่าเด็กนะครับซึ่ง
อ๋อ
พอคุยกันแล้วพิธาสนใจสองคำนี้ว่าแบบเด็กก็มีจินตนาการ
ค่ะ
mime ก็คือจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วจุดเด่นของ Baby Mom นะคะที่ทำให้แตกต่างจากกลุ่มละครอื่นเพราะว่าพี่ๆบอกแล้วว่าอยากออกมาตั้งกลุ่มละครของตัวเราเองที่แสดงความเป็นตัวของตัวเรา
ครับ ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ความหล่อครับ
ค่ะงั้นถ้าความหล่อของพี่ยิ่ง
<laughs> พูดเล่นครับ
จุดเด่นของหนูก็คือความสวยเหมือนกันค่ะ
จุดเด่นคือเรื่องราวที่เราเล่นนี่เป็นเรื่องราวสนุกสนานตลกตลกนะครับแล้วก็ในบางทีเราก็อาจจะแฝงอะไรที่มันแบบแง่คิดได้เงี้ยแต่ว่าที่แน่ๆคือเราสนุกแล้วเราก็ทำให้ง่ายครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะคือทำให้ดูง่ายอันนี้คือเป็นจุดเด่นของเรา
ใช่
น้องๆหลายๆคนที่ติดตามชมรายการของเราอยู่เห็นคุยกันมารู้แล้วแหละว่าละครใบ้ละครใบ้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าละครใบ้
อืม
ต้องเป็นใบ้หรือเปล่าคะถึงเล่นได้หรือว่าต้องไม่พูดหรือยังไงอยากให้พี่ๆช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็คือละครใบ้นะครับคือการแสดงประเภทหนึ่งนะครับที่ ไม่ใช้คำพูด
อืม
นะครับไม่ได้ออกเสียงออกมาว่า ความหมายอะไรแต่ว่าใช้ร่างกายของเราเป็นตัวสื่อสารออกไป
อืม
นะครับโดยใช้ บางทีก็ใช้สีหน้า
ค่ะ
หรือว่าบางทีใช้มือใช้เท้าหรือว่าอะไรทุกอย่างที่สื่อให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กินน้ำหรือว่ายน้ำหรือว่าปีนต้นไม้
อื
เปิดประตูอะไรทุกอย่างนี้โดยผูกเป็นเรื่องต่างๆ
ม ค่ะในระยะแรกสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็นละครใบ้ต้องฝึกยังไงบ้างคะสามารถฝึกตัวเองได้ไหม
ได้ครับผมก็เดี๋ยวพี่เกลือทำให้ดูไหม
ครับ
นิดนึง
ตัวอย่างเลยดีกว่าค่ะดีค่ะดี
อย่างเช่นตอนที่ฝึกตอนแรกๆนี่เราก็ต้องฝึกการจับกระจก
อ๋อจับกระจก
จับกระจกครับ
อื
นะครับก็คือต้องจินตนาการก่อนนะครับว่าข้างหน้ามีกระจกจริงๆนะครับแล้วก็มองเห็นนะครับแล้วก็เอามือค่อยๆวางลงไป
ม
ช้าๆแล้วก็มองอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วค่อยวางลงไป อ่า
แล้วสมมุติว่าคล่องแล้วล่ะพอกระจกคล่องแล้วอะคะ
คล่องก็คือเราก็สามารถไปในเทคนิคอื่นแล้วก็เรียนรู้เรื่องจังหวะอื่นๆได้
อื่นๆค่ะ
อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นพอเราเรียนรู้เรื่องกระจกเราก็รู้ว่า มีอย่างอื่นบ้างการเช็ดกระจก
อ๋อ
อะไรอย่างอื่น
แค่กระจกอย่างเดียวนี่คือเล่นไปได้เยอะเลยนะคะ
เยอะครับเยอะครับ
อ๋ออุ๊ยแตกแล้วค่ะพี่อ๋อกระจก
ก็เล่นทำอะไรกับกระจกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเราฝึกแรกๆนี่เราจะต้องมีการวอร์มร่างกายกันค่อนข้างจะนานเลยนะครับ
วอร์มส่วนไหนบ้างคะ
วอร์มร่างกายก็คือทุกส่วนเลยครับแขนมือข
ทุกส่วนของร่างกาย
อืม
าเพราะว่ามันจะมีบางท่าที่ต้องการการเดินเกร็งอย่างเงี้ยครับ
เก่งใช่
อย่างเช่นท่าอะไรบ้างคะ
อย่างบางทีเราเล่นเรื่องบันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์อย่างเงี้ยครับ
โอ้ที่เขาชอบเล่นกันที่แบบเวลาลงอู้อันนั้นเก่งเก่งเหมือนเยอะ
ใช่ ต้องฝึกใช่ครับ
เห็นบอกว่าพี่ๆก็ชอบทำกิจกรรมให้กับสังคมด้วยใช่ไหมคะไปทำอะไรมาบ้างคะ
โอ้แน่นอนครับ พี่ทาเล่าให้ฟังเรื่องArt for All แล้วกันครับ
อืม
กิจกรรม Art for All นะครับ คือเขาจะรวบรวมเด็กที่มีความพิการในหลาย ๆ แบบก็ 5 แบบ อย่างเช่นตาบอด หูหนวก
ค่ะ
หรือบางคนก็ พิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเอาเด็กทุกคนมาร่วมกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึงเด็กที่ปกติด้วย คือให้เด็กทั้งหลายเนี่ยไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับแล้วพวกเราก็ไปทำกิจกรรมกับเขาก็คือไปเล่นโชว์แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆซึ่งงานนั้นหลายครั้งเราถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับเพราะว่าโดนเพื่อนเหยียบเท้านะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะคิดว่าซึ้งกับกิจกรรม
ใช่ซึ่งกับกิจกรรมนะครับ
ค่ะหลังจากที่พี่ๆเล่นกันมานานมากถึง6ปี7ปีหลังจากนี้ไปมองอนาคตยังไงบ้างคะว่าอยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆหรือว่าจะเปลี่ยนอาชีพกันไหม
สำหรับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยผมอยากจะเอา ละครใบ้กับวัฒนธรรมไทยเนี่ย ไปเผยแพร่ให้กับต่างชาติได้ชมบ้างเพราะว่ามันเป็นภาษาสากลเราจะสามารถเล่นที่ไหนก็ได้
อื ม ค่ะ
ในอนาคตผมก็คงยังจะเล่นอยู่แล้วก็คงจะไปเล่นตามงาน เทศกาลต่างๆของต่างประเทศแหละครับแล้วก็คงอาจจะอยากจะทำโรงละครของตัวเองมั้งครับเพื่อที่ให้ทุกคนเข้ามาดูงานหรืออะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับผมก็จะมีความคิดที่อยากจะ มีอยากจะทำการแสดงแบบนี้ครับให้กับพี่น้องที่อยู่อย่างหัวเมืองต่างๆ อย่างเชียงใหม่
หัวเมือง หัวเมืองพี่ใช้ศัพท์โบราณมากค่ะ
<laughs> เชียงใหม่ขอนแก่น
เกิด 24อะไรนะ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ๆช่วยฝากอะไรถึงเยาวชนน้องๆที่ติดตามชมรายการของเราอยู่หน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของละครใบ้
คิดว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยครับก็จะมีความชอบนะครับของตัวเองอยู่แล้วนะครับบางคนก็อาจจะชอบศิลปะบางคนอาจจะชอบดนตรีอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบแสดงถ้าเกิดเราคิดว่าเราชอบอะไรเนี่ยเราก็ไปทำอย่างนั้นซะ ซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวนี้กิจกรรมการทำอะไรแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พ่อแม่สนับสนุนอยู่แล้วก็ทำให้จริงจังไปเลยแล้วก็ ให้เวลากับมันมากๆแล้วเราคิดว่าน้องๆเนี่ยคงจะได้ผลตอบแทนกลับมาเหมือนกับพวกพี่เหมือนกันที่ใช้เวลากับพวกมัน
ศิลปะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะและก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่พวกเราเนี่ยควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ